ได้เวลารับประทานนมกันแล้ว
เอาไว้ใส่ปากน้ำ เมา
อืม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  ฮะ แตงโมบ่ โอ้ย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 อารมณ์ลมลม เอานี่นี่ลูก อืม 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 อันนี้ทำไมดิ้นกับเพื่อนนี่อีอ้วน อีอ้วนอ้วงนี่ฮะ อันนี้เงียบไปแล้วหนึ่งตัวหลับ ดูด มีความสุข อันนี้ดิ้นทำไมดิ้นอย่างอ้วนอ้วน อีอ้วน โอ้ หัวนมมันใหญ่อะป้อ ดูดไม่ไหว สองตัวนี้นิ่งสนิท กินเยอะๆลูกกินเยอะๆจะได้อ้วนๆแม่จัสมินมีนมกินนมแม่จัสมินไปด้วย กินนมแพะไปด้วยนะครับกินนมแพะน้ำ กินนมแม่มั่งเดี๋ยวแม่จะนมอักเสบ ดูหน้าใกล้ๆสิ นี่เนี่ยเวียบแมวทึงทึงทึง ทึงทึงทึง ทึง อ้า งา งา ฮ่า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  หลุดหลุดลูกหลุด อืมอืมมากินตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นนมมันใหญ่ลูกนมมันใหญ่ หากินเอง นี่เด this is a big big milk big big หัวนมเนี่ยนมเนี้ยน่ากินลูกเออ กินข้างๆน้องนี่แหละ น้องทับหัวน้องนานน้องจะเสียชีวิต เห็นไหมน้องนมหลุดแล้ว อืม อืมอีตัวนี้หาง่ายอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะดูด้วยไป นี่ เห็นไหมล่ะ ลูกกูไม่ได้ดูดอ่ะเปลี่ยนกันก่อนอันนี้อ้วนอยู่จะกินเยอะ เนี่ย